อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ จะไปเล่นน้ำคลองที่บ้านเหนือคลองนะครับ อากาศร้อนแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เตรียมข้าวของเรียบร้อย อันนี้คือสัมภาระที่เราจะพาไปนะทุกคน ท้องฟ้าเปิดมากนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องมาเล่นน้ำคลองนะ เดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางนะครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสามนะ ตอนนี้ก็เวลาไปสามไปสี่แล้วตอนนี้ สภาพรถก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะทุกคน พอล้างเสร็จก็ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ ทุกวันเลย แต่เมื่อวานไม่นะ โอเค เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ ไป ตอนนี้เราก็อยู่ในตลาดบ้านซ่องเลยนะครับทุกคน เดินทางไม่กี่กิโลนะ ประมาณสิบกิโลนะครับ ก็จะถึงท่าน้ำที่เราจะไปเล่นกันวันนี้นะ วันนี้รถ วันนี้รถเยอะมาก ไม่ไม่แน่ใจว่าวันนี้นะครับว่า อ่าที่บ้านเหนือคลองจะมีนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำกันเยอะไหมนะ อากาศร้อนๆแบบนี้ผมว่าน่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายแถวนี้เขาจะเรียกว่าหลังสถานีนะ อีกฝั่งหนึ่งก็เขาจะเรียกว่าหน้าสถานีรถไฟบ้านซ่องนะครับ เนี่ยด้านหน้าเรานะครับ ขวามือก็จะมีทางลอดนะ ลอดอุโมงค์เล็กๆนะครับ ด้านบนก็จะเป็นรางรถไฟวิ่งผ่านนะครับ เดี๋ยวไว้เซเว่นก่อน ซื้อน้ำเย็นๆไปนะ วันนี้ก็คุณครูเบียร์ก็เขาก็ได้ทำ ส้มตำนะทุกคนไปทานกัน ฝีมือไม่แพ้กับที่ว่า ขายเลยนะทุกคน เมื่อก่อนนะครับสองข้างทางนะ จะมีต้นไม้ใหญ่นะ อ่า น่าจะเป็น จะมีต้นไม้ใหญ่ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะร่มมากนะ เวลาขับผ่านก็คือมันจะ เป็นร่มไม้แล้วก็ อ่า ทิวทัศน์อะไรสวยกว่านี้นะครับ นี่เขาก็โค่นไปหมดแล้วนะ เขาก็หันกันไปปลูก พืชเกษตรนะครับ ก็ต้นยางหรือว่าไม่ก็ ต้นทุเรียน สักส่วนใหญ่นะครับ ก่อนที่ว่าเขาจะขยายถนนนะ ปกติมันจะแคบกว่านี้นะ ความกว้างของถนนสายนี้เมื่อก่อนนะก็ ประมาณเส้นขาวนะทุกคนเส้นขาวทั้งทั้งสองฝั่งอ่ะเนี่ยกว้างประมาณนี้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ขยายนะเนี่ย ที่เป็นไหลทางเข้าไปนะทั้งสองฝั่ง ก็ดีครับกว้างกว่าเดิม ตอนนี้แล้วก็เข้ามาใน เขต บ้านเหนือคลองแล้วนะครับ พอเข้ามาปุ๊บก็ เมฆฝนก็เริ่มมานะ ครั้งก่อนมาก็ฝนตกนะ ก่อนหน้านี้มาไม่ได้ถ่ายก็ตก ทุกครั้งเลยเวลาจะไปเที่ยวไหนฝนจะชอบตก เหมือนตอนที่ไปเที่ยวเหนือ ตกทุกวันนะ แต่ตอนที่ไปอีสานนะที่ไปที่ว่าไปบุรีรัมย์มันไม่ตกเลยนะ อากาศร้อนนะแต่ผมว่าบ้านเราร้อนกว่า นะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ที่ที่รู้สึกได้นะผมว่าบ้านเราร้อนกว่านะ โค้งนี้ก็อันตรายนะทุกคนเคย มีหลายคนประสบอุบัติเหตุนะ มันเหนือคลองเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำ ปลูกพืชเกษตรนะทุกคน ด้านซ้ายก็จะเป็น ทุเรียนนะแล้วก็จะมียางพารา แต่ส่วนใหญ่นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางพารานะครับ ตอนนี้ น้ำแห้งมากนะ ปกติของช่วงเดือนเมษายน น้ำก็จะ น้อยๆหน่อยนะครับ แต่พอผ่านเดือนนี้ไปก็น้ำมันก็จะมาเหมือนเดิมนะ นะพอเราเริ่มเข้ามาในเหนือคลองนะทุกคนบรรยากาศที่มันจะร้อนจัดมันก็จะเริ่มหายไปนะเพราะต้นไม้มันเยอะนะ ถึงบ้านสวนกล้วยนะทุกคนอากาศก็จะเย็นกว่านี้อีกนะครับ ถ้าก็ทำแหล่งท่องเที่ยวแบบดีๆนะ คนมาเที่ยวไม่แพ้กับแม่กำปองเลยทุกคน ที่นี่ก็สวย ถ้าทำไม่ดีนะ ผมว่าสู้แม่กำปองได้นะ แถมน้ำตกสามห้าเจ็ดของเราก็สวยกว่านะ แต่แค่ทางขึ้นมันอาจจะไกลหน่อยต้องเดินเท้าไปนะครับทุกคน นี่ด้านขวามือของเรานะครับก็โรงเรียนสามัคคี ผมเคยขึ้นเมื่อตอนประถมนะครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับก็จะเป็นวัดวิภาวดีรังสิตนะครับทุกคน เมื่อก่อนเขาก็จะปลูกผลไม้กันนะครับก็คือ อ่าเงาะนะทุกคน เมื่อก่อนนะ เขาจะปลูกเงาะยาว ในเมื่อสมัยที่ผมอ่ามารถโดยสารนะบางทีแล้วก็ เก็บกินนะของชาวบ้าน มันก็ไม่ดีหรอกตอนนั้นแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยว่าอะไรหรอกเพราะว่ามันเยอะ ผมว่าฝนน่าจะตกนะ อะไร เออผมว่าแหละฝนน่าจะลงแหละ อ่าหน้าหวานใจไม่ตาม อ่าฝนลงแล้ว สงสัยต้องน่าจะไปพักรถไว้ ศาลาทางเข้า เสียสามเหมือนเดิมผมว่านะ เออ เนี่ยครับด้านหน้าเราเดี๋ยวน่าจะแวะกินฝนก่อน ขึ้นไปเลยหรือเปล่ามาเพื่อ แวะก่อนหรือว่าขึ้นไปเลย โอเค ถามภูเก็ตแล้วภูเก็ตบอกขึ้นไปเลยไม่ต้องแวะนะโอเคแต่ขอต ภาพดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยไปเจอกัน ที่ท่าน้ำเลยนะ อ่านะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงจุดที่ผมเล่นน้ำบ่อยนะครับทุกคนด้านล่าง ไม่รู้ทุกคนมองเห็นไหมนะ เดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเราตรงนี้ก็ยังมี ท่าน้ำนะทุกคนประมาณสองสองท่านะครับ ก็ขับรถเลยขึ้นมา อ่าท่าน้ำใบใจนะครับแล้วก็ขึ้นมาอีกเลยวังกำอีกแล้วก็นิดนึงก็ถึงนะครับ ลืมชื่อแล้วว่าเขาเรียกเรียกอะไรตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยว พาลงไปข้างล่าง ตรงนี้ลื่นนะทุกคนเพราะว่าฝนมันกำลังตกอยู่ด้วย ลงปล่อยๆนะ ตั้งใจอาบน้ำแล้วเปียกก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โห ยังไงทุกคนสวยไหม แพ้แทม เป็นไงบ้างครับทุกคนนะ น้ำเย็นมากนะ ถึงมันจะไม่ใหญ่มากนะทุกคนแต่ก็โอเคอยู่นะ มาเล่นน้ำเพื่อความสบายใจนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็ ดีมากนะครับทุกคน ผมมาบ่อยมากนะเพราะว่า เวลาอากาศร้อนๆนะครับ จะชอบมาเล่นน้ำคลองแถวบ้านนะ นอกจากจะมาเล่นน้ำคลองแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ได้ทำอาหารมาทานด้วยนะ อันนี้คุณเกลเขาก็ทำต้องตามส่วนไก่ย่างก็คือซื้อมาอีกทีนะ อร่อยมากลอง นะกินมาสามวันติดแล้ว อ่ะ ถ้าถามว่าอร่อยไม่อร่อยนะทุกคนดูคำที่กินนะคำโตโต อ่าดูนะหนึ่ง สอง อ้าวอืม พออยู่ในกล้องนะทุกคนจะกินคำเล็กพอหลังกล้องคำโตๆนะ นี่ก็ ง่ายๆนะครับทุกคน แล้วส้มตำมีฝีมือกุ๊กเกลนะ โอเคเดี๋ยวทานอะไรเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็มาเล่นน้ำกันนะ ด้วย ที่ทำ คนดำน้ำ คนใต้นะครับทุกคนเวลามาเล่นน้ำคลองนะครับเขาต้องทำสิ่งนี้ทุกคนดูนะ เราจะพาทุกคนนะครับไปลอยน้ำกัน ฉันจะพาเธอลอยทะเล ก็มีชีวิต ฮะ โอ้ยทุกคนน้ำเย็นสบายนะ
ว้าปิวแล้วว้า
<laughs> น้ำแรงมากนะ แรงแค่ไหนก็สู้เวฟเราไม่ได้นะครับ ใครที่ว่ากำลังหา อ่าน้ำคลองเล่นนะครับผมแนะนำอีกที่หนึ่งก็คือ อ่าบ้านเหนือคลองนะครับ บางคนเขาก็ไปเล่นน้ำตกสามห้าเจ็ดนะ บางคนเขาก็ไปเล่นท่าน้ำวังหินแล้วก็ท่าน้ำบายใจนะ ส่วนผมก็จะชอบเล่นจุดที่
เหลี่ยมเข้าไปมัน
ผู้คนน้อยนะ ที่ผู้คนเห็นก็มันสายนั่นคือน้ำมันพาไปนะทุกคน ว้าว
โอ้ยงอน
อย่าแต่ผมเข้าได้นะทุกคนนะ อ่ะทุกคน เมื่อกี้ก็เห็นเด็กๆเล่นน้ำกัน ก็เลยเอาด้วย ก็คือนอนได้ไหลตามน้ำไป โอ้ อย่ายิ้มมาพันต้น ทำให้เรานึกถึงตอนเด็กๆนะครับที่ว่าชอบเล่นน้ำคลองกันนะ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมอยู่นะครับก็ฝากเด็กๆด้วยนะครับว่า ถ้าจะไปเล่นน้ำ อยากให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเล่นกับเพื่อนสองคน ถ้ามีอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ เพื่อนก็ช่วยเราไม่ได้นะแต่ถ้าเราไปกันหลายคนก็จะดีกว่านะครับแล้วก็ตรงไหนน้ำที่มันลึกมันเชี่ยวมากก็ อ่าอย่าไปเล่นนะครับ เล่นที่น้ำที่มันไม่ลึกนะเหมือนแบบนี้ เห็นไหมครับ ประมาณหัวเข่าผมเองนะหรือว่าประมาณสะเอวนะครับทุกคนเพราะว่า อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่า เราไม่อยากให้ใครก็มาสูญเสียในช่วงที่ว่าปิดเทอมนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวได้เก็บเสื้อผ้าเลย เปลี่ยนผ้าจะได้เดินทางกลับกันต่อนะครับ โอเคเดี๋ยว เปลี่ยนผ้าแล้วก็กลับบ้านกันนะครับ นี่ทางที่ขึ้นมานะทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้านกันนะ พอเราเล่นน้ำเสร็จนั้นทุกคน สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ แดดออกนะ เออ พอเราเล่นเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านนะครับ แดดออกนะ คนก็ขึ้นมาเล่นน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคน ชมบรรยากาศข้างทางไปพลางๆก่อนนะ วิวสวยนะทุกคน รายล้อมไปด้วยภูเขานะครับ แต่นี้ก็เรียกว่าบ้านสวนกล้วยเลยนะ โอเคนะครับทุกคนพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม